โอเคนะครับผมกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพจรายงานผลบอลทาง Facebook และ YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้น ก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube ของเราด้วยนะครับ รายงานผลบอลนะจ๊ะ <coughs> โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลไทยลีก สอง กันก่อนเลยครับ เจ แอล เชียงใหม่ยูไนเต็ดเสมอกับทางด้านเชียงใหม่ เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อศูนย์ อุดรธานีเสมอกับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ไป ศูนย์ศูนย์ ศรีสะเกษครับเอาชนะลำปาง เอฟ ซี ไป สามประตูต่อศูนย์ ขอนแก่นยูไนเต็ดครับเอาชนะทางด้านระนองยูไนเต็ดไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับ บุรีรัมย์เอาชนะทางด้านโปลิศเทโร สองประตูต่อศูนย์ ระยอง เอฟ ซี เสมอกับชลบุรีไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ประจวบ เอฟ ซี ครับพ่ายกับแบงคอกยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เอส ซี จี เมืองทองครับเอาชนะ บี จี ปทุมนะครับไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ สุโขทัย เอฟ ซี นะครับเอาชนะสุพรรณบุรีไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ เชียงรายยูไนเต็ดครับเอาชนะสมุทรปราการซิตี้ไป สองประตูต่อหนึ่ง ตราด เอฟ ซี ครับเสมอกับราชบุรีไป สองประตูต่อสอง และนครราชสีมา เอฟ ซี เสมอกับการท่าเรือไป สองประตูต่อสอง ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปนครับลูโก้พ่ายกับซาปาเดลไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง คิโรนาครับเอาชนะทางด้านอาบาเซนเต้ไป สองประตูต่อหนึ่ง เตเรนิเฟ่ครับเสมอกับลาพามัสไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลจูบิเล่ลีกของฮอลแลนด์นะครับเอเชเชอร์ครับพ่ายกับทางด้านเอลมอสสปอร์ตไป ศูนย์ประตูต่อสาม โรด้าครับเอาชนะคัมบูไป สามประตูต่อหนึ่ง เอ็น เอ ซี เบด้าครับเอาชนะเดอะกราฟสครับไป สามประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลลีกาสองของเช็กนะครับ วาสลอฟนะครับเสมอกับทางด้านลิเซียนไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โทบัสโกครับเสมอกับทางด้านของเคลดิมไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับ คาซัคสถานพ่ายกับฝรั่งเศสไป ศูนย์ประตูต่อสอง จอร์เจียครับพ่ายให้กับทางด้านสเปนไป หนึ่งประตูต่อสอง เดนมาร์กครับถล่มเอาชนะมอลโดวาไป แปดประตูต่อศูนย์ อาร์เมเนียครับเอาชนะไอร์แลนด์ไป สองประตูต่อศูนย์ แอลเบเนียครับพ่ายกับอังกฤษไป ศูนย์ประตูต่อสอง ยูเครนเสมอฟินแลนด์ไป หนึ่งหนึ่ง ซานมาริโนครับพ่ายกับฮังการีไป ศูนย์ประตูต่อสาม โรมาเนียครับพ่ายกับเยอรมันไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โปแลนด์ครับเอาชนะอันดอร่าไป สามประตูต่อศูนย์ มาซิโดเนียครับถล่มเอาชนะลิกเทนสไตน์ไป ห้าประตูต่อศูนย์ คอสโวครับพ่ายกับสวีเดนไป ศูนย์ประตูต่อสาม อิสราเอลเสมอสกอตแลนด์ไป หนึ่งหนึ่ง บัลแกเรียครับพ่ายกับอิตาลีไป ศูนย์ประตูต่อสอง ออสเตรียครับเอาชนะทางด้านหมู่เกาะแฟโรไป สามประตูต่อหนึ่ง สวิตเซอร์แลนด์ครับเอาชนะทางด้านลิทัวเนียไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลอุ่นเครื่องทีมชาตินะครับกรีซครับเอาชนะฮอนดูรัสไป สองประตูต่อหนึ่ง ไอร์แลนด์เหนือครับพ่ายกับทางด้านสหรัฐอเมริกาไป หนึ่งประตูต่อสอง ผลฟุตบอลรอบ สิบหก ทีมนะครับโล พี เอส นะครับพ่ายกับทางด้านเฮลซิงกิไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังเตะกันอยู่นะครับ ส่วนคู่ที่จบไปแล้วครับ อารูบ้าครับพ่ายกับชูรินามไปศูนย์ประตูต่อหก ส่วนเซนต์ลูเซียกับเฮติคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับ โดมินิก้านะครับพ่ายกับทางด้านปานามาไปหนึ่งประตูต่อสอง ส่วนคู่หมู่เกาะเคแมนครับกับทางด้านแคนาดาคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับ ส่วนคู่ที่กำลังเตะในเวลานี้นะครับ ปอร์โตริโกนะครับยังเสมอกับตรินิแดดแอนโตบิโกหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะจบแล้วนะครับ แล้วก็คิวบาครับ ตามหลังเกอร์ลาเซาอยู่หนึ่งประตูต่อสอง มอนเซอร์รัตนะครับ ตามหลังทางด้านเอลซัลวาดอร์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลฟุตบอลเจลีกคัพนะครับ เอฟ ซี โตเกียวครับเอาชนะทางด้านวิสเซลโคเบนะครับสองประตูต่อศูนย์ สำหรับโปรแกรมนะครับที่แข่งขันกันในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ ก็จะมีโปรแกรมฟุตบอลโลกอีกเช่นเคยครับ โดยคู่แรกเตะเวลา หกโมงเช้านะครับ คิวบาจะพบกับเกอร์ลาเซานะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังเตะอยู่นะครับขอประทานอภัยครับ ตอนนี้ยังไม่เตะนะครับ ขอประทานอภัยด้วยครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องทีมชาตินะครับ โดยคู่แรกเตะเวลา ห้าโมงเย็นนะครับ แต่ ข่าวตอนนี้เลื่อนการแข่งขันไปแล้วนะครับ คือคู่คูเวตกับเลบานอนครับ ส่วนคู่ที่เตะตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ อินเดียจะพบกับ ยู เอ อี ครับ แล้วก็คู่ตีสามเอลซัลวาดอร์พบโบลิเวีย แล้วก็จะมีโปรแกรมลีกาสองของเช็กนะครับ ลาเดตคาร์ลอฟครับ จะพบกับทางด้านของวิโซซีนาจิราวานะครับ แล้วก็จะมีโปรแกรม ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับมอนเตะเวลาห้าทุ่มนะครับ มอนเตเนโกรนะครับ จะพบกับทางด้านบอสเนียนะครับ แล้วก็จะมี โปรแกรมของจูบิเล่ลีกของฮอลแลนด์นะครับ เดอะเดสครับ จะพบกับเทสตาร์นะครับ เวลาห้าทุ่มสี่สิบห้า แล้วก็คู่ตีสองครับ เดนบอร์ดจะพบกับโกเฮดอีเกิลครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมเซกุนด้าลีกาของสเปนอีกหนึ่งคู่ครับ โฟเอลลาบาด้าครับ พบกับมายอร์กานะครับ เตะเวลาตีสองนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ วันนี้ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ เนื่องจากผมอยู่ที่ทำงานนะครับ ก็ ต้องรีบอัดให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ ก็เลยเร่งรีบพูดไปหน่อยนะครับ อาจจะมีติดขัดบ้างยังไงต้องขอประทานอภัยกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ